ไปลงเลย ขอให้เกิดด้วยกันเถอะเนาะ
เออ
มึงเกิดไหนอ้อม
กำลังลง
กูต้องห้ามเปิดเผยตัวไอ้เหี้ย
หลังมึงอะ
ไหนเออ สวยสวยสวยกูบอกเลย ตอนนี้เราแคมป์ไหนดี เฮ้ยไอ้เหี้ย มาตู้เย็นมาตู้เย็นตัวเก่งเลยมาตู้เย็นเราตัวเก่ง ไหนนึง
อยู่บ้านแดงสองตัว เล่นมาดูเย็นก็ได้ปอม
อุ้ยเหี้ย ไอ้ออมมาแล้ว ออมมืดมืดมืด
ปอมระวังปอมระวัง
อยู่เลยออมไม่ต้องรีบ
ถอยมาถอยออกมาถอยออกมากูจะแตก
หนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งหนึ่งก่อน
เอาเลยตัวหน้ามึงอะเอาตัวหน้ามึงอะ โดนยิงฟรีว่ะปอมถอยถอยปอมปอมโดนฟรี
เออ หายากอยู่หมื่นหมื่นใหม่โหดอยู่
ยิงไม่โดนเลยเฮีย
ไม่ทุกไม่
เอาตัวหน้ากู
ทีนี้มันยืนโง่มันยืนโง่
เออตัวนั้นนะตัวหน้ามึงอะ
แตกแตกแตกอุ้ยมืดมืดมืด โดนโดนรถบักไอ้เหี้ยเอ้ย
เอากูก่อนก่อนกูจะแตกยิง
หมดอะไรไม่อยู่อะ
ปอมมาเอามึงแล้วปอม สวนปั๊มสวนปั๊มมืดเลย
มืดมืดมืด แตกแตก
ตัวหน้าเราเนี่ย
เต้เต้เต้
นี่มืดตัวนี้มืดเนี่ย ที่กูที่กูเอาปืนจ่อไปทางมันมืดตึ๊บเลย
เฮ้ยเฮีย
ตัวสาม
กูมืดเกือบแตก
ปอมตัวหน้ามึงอ่ะ
โอ้ยมันลูกกู
ไม่โดน ตั้งโล่ดิตั้งโล่หน่อยดิ ปวดมือเวน นับมืดมืด
ยิงอยู่ยิงอยู่เฮ้ยมืดละ มืดจริงมืดจริง
เจ็บหนัก
จะแตกจะแตก
เอาตัวเดียวกันนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตัวหน้ากูเนี่ยมืดแล้วเอ้ยกูแตก กูแตกโอ้
โอ้โหแล้วกูอะ เล่นอะไรของมึงเนี่ยไม่ปั๊มยา
โดนลุมไปเหี้ยปั๊มไปแล้วมึงเดินหนีมึงไม่ได้โดนนะเท
มึงวัดอย่างเดียวมึงไม่หนีเลย
ไม่วัดเหี้ยกูหนีแล้ว
กูบอกเลย
ตั้งเหี้ยอะไรแล้ว
กูอยู่ได้ตลอดเวลา ใครเพื่อนมาลงเติม กูกาสวนได้
กำลังกำลัง
กูสวนทุกเม็ด
ดูไว้ดูไว้กูมาละชุดใหม่มาละ
กูกูจูได้กูจูได้กูจูได้เรื่อยๆกูบอกเลยมือใหม่โหดมาก
มาลงมาช่วยดิ
แอดของอยู่ปั๊ม
มือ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 
ปั๊มยาปั๊มยาดิ
วัดกับกูวัดกับกู กูมือกัน
มึงจะมืดมึงก็มืดแล้ว
เริ่มไหน
ล็อก
กูซีด
เริ่มไหน
นิ้วเนี่ย
กูซีด ล็อกกี้นิวล็อกกี้นิว มืดมืดมืด
แล้วตัวนี้ลอยเนี่ยลอยตัวเดียวเนี่ยป๊อม
ไม่กล้าวัดหนึ่งหนึ่งกูมันไม่ว่าวัดหนึ่งหนึ่งกู ไอ้เอามือเร็ว
หัวเจ็บ
ไอ้ตัวนี้ก็มืดเหมือนกัน เฮ้ยตัว
ตัวเหรอ
ยิงหัวมึงอะ
นั้นจะแตก
ลงแล้ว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 
ต้องบอกว่าหัวหัวหัวเต็มเลยเรื่อยเลยสามเอ็ด
เอากูหลุดลงแล้วหลุด มาเล่นมาก่อน
หัวทุกเม็ดเลยป๊อม
ผมไม่เหมือนกันไอ้นี่วิ่งทุนเลย ประคำหมื่น จะแตกจะแตก อุ้ยไอ้เหี้ยตัวค้ำหมื่น
ลงมาเติมหน่อยลูกแคนกูอะ
แตกจะแตก
ตัวที่ปิดประตูเอาตัวที่ปิดประตู
กำลังลงกำลังลงกำลังลง
กูจะโดนเซิงกูจะโดนเซิงอยู่นี่ยิงยิงฟรีเลยยิงฟรีเลยกูใช้นิชานิจา
มันหันมากูแล้วมันหันมากูแล้ว
เฮ้ยจะแตกจริงทุกเม็ดเลย อุ้ยเฮีย กูจะแตกออม skill ปั๊มยาเราใช้ไปแล้ว
ต้นหัวเยอะจังเออดูปั๊มยาช่วย
เฮ้ยเฮียไม่แตก โคตรถึก
เข้ามาป้อม
เซิร์ฟไหนลัคกี้ฮะ
เออ
มันจะซุนแต่กู
เอาตัวปิดประตูตัวปิดประตูมืดตัวปิดประตูมืด
เอาลงเกมแล้วหลุด
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะ
คือหลอกเกมใช่ปะ
เออ
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่เป็นครั้งแรก
เอา มันแบน
โอ้ยโอ้ยแตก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 อุ้ยเฮียกูจะความตาย
ต้องปิดประตูต้องปิดประตู
กูออกเลยเฮีย แตก
ได้กูได้กูได้
ฮ่าฮ่าเฮีย
มองแม่งทุกเม็ดอะตอนแม่งขังประตูอีกเวน
หนีมันหนีมันหนีแล้ว มันหนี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 ซุน เฮ้ยเฮียกูรู้เม็ดกูรู้เม็ด
มาแล้วมาแล้วตีมา ตีได้ศูนย์มา
มืดมืดมืด
เติ้ลชิคาโก้เติ้ลชิคาโก้เจอโซบีอัสปาตาโฟ
ที่สุดจริง
เหี้ยถึกจริงปวดมือหมดแล้วเนี่ยมือเป็นตะคริว
เมื่อกี้ปั๊มยามันมีช่วยว่ะ อุ้ยเฮีย
มือเป็นตะคริวหมดแล้วว่ะดูดิพักพักมือแป๊บนึง
มาน้องชาย มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด ลงมาลงมาเลย
รู้จักโซบีไหมครับน้องเติ้ลน้องเติ้ลรู้จักโซบีบ้างฮะ
มึงช่วยก่อนเฮ้ย
โอ้ลองเก่งเจ
อ้าวเฮ้ยมันมีพวกมาช่วยว่ะ
จริงเลย นี่มันวิ่งหนีไอ้เติ้ลยังบอกไอ้เติ้
เอา
ไม่ปิด
ลวิ่งหนี
มือแดง
ประตูอ่ะ
อย่างเดียวไอ้เติ้ลทุกเม็ดไปดิ
เอามือแดงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยทุเรศเด้อ อุ้ยเอาเติ้ลทุกเม็ดเติ้ลทุกเม็ดเติ้ลโดนโซบีทุกเม็ด
แตก
เฮ้ยเอามือแดง
งงเด้อ
ไคโดอ่ะ
ข้างบนมือแดงข้างบน
เฮ้ย เติ้ลโดนมาทุกเม็ดเด้อนั่นแก
เฮ้ยมือแดงข้างบนเฮ้ย
ปิดประตูแล้วเอาดิ ปิดประตูไว้ดิแตก
สวย โอ้ย เหี้ยไม่มือเลยเวนรก
เอาเอาหัวเอาเอาหัวมันดิ
มานี่มานี่มานี่อ่ะอ่ะหัวหัว ไอ้ปอมปอมมานี่ปอม
แตก
ของอยู่กูครบหมด
ใส่ทุกเม็ดเลยเติ้ลหนึ่งยากูใส่หัวปะเป๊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 ะ
เหี้ย มันไหวหรือเปล่ามันดิดมันไม่ไหว
กูกูกูลงมาปุ๊บหนึ่งมันตายเลยคือแบบฝีมือ
โอเค
ปอมปอม
ครับ
คือแบบโหดเกินอะ
เหี้ยไปละ